เมื่อการภาวนากลายเป็นกิจวัตรของใจ ผลที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่เพียงความสงบชั่วคราว แต่คือการเปลี่ยนโครงสร้างความคิดจากรากฐาน ใจที่เคยวิ่งหาความสุขจากภายนอก จะค่อยๆหยุดและหันกลับมารู้เท่าทันตนเอง นี่คือเหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งปวงมีใจเป็นหัวหน้า เพราะเมื่อใจได้รับการฝึกอย่างสม่ำเสมอ ความเห็นผิดย่อมลดลง ความเห็นถูกย่อมค่อยๆตั้งมั่น การภาวนาทุกวันทำให้ใจมีสติรองรับอารมณ์ที่มากระทบ เมื่อมีผัสสะเกิดขึ้น ใจที่เคยเผลอไหลตามจะเริ่มรู้ทันก่อน ความโกรธเกิดก็เห็นเป็นความโกรธไม่ใช่ตัวเรา ความทุกข์เกิดก็เห็นเป็นสภาวะหนึ่งที่เกิดแล้วดับตามเหตุปัจจัย การเห็นเช่นนี้คือปัญญา ไม่ใช่การคิดเอาเอง แต่เป็นผลจากการภาวนาที่ต่อเนื่อง บุญจากการภาวนาจึงเป็นบุญที่ตัดวงจรของความหลง เมื่อหลงน้อยลง การปรุงแต่งก็เบาลง เมื่อปรุงแต่งเบาลง ทุกข์ย่อมเบาบางลงตามลำดับ นี่คือกระบวนการที่ตรงไปตรงมา ไม่ต้องอาศัยพิธี ไม่ต้องรอจังหวะพิเศษ ขอเพียงใจกลับมารู้ลมหายใจ รู้กาย รู้ใจในปัจจุบันขณะ เมื่อภาวนาทุกวัน ใจจะเริ่มมีความมั่นคงภายใน ไม่ต้องพึ่งคำชมมาก ไม่หวั่นไหวกับคำตำหนิ เพราะใจได้เรียนรู้ความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ควรยึดเป็นของตน ตรงนี้เองคืออานิสงส์ที่ลึกที่สุด คือการคลายความยึดถือทีละน้อย การไม่รอวันพระไม่ได้หมายถึงการไม่เคารพวันพระ แต่หมายถึงการไม่ผลัดวันในการฝึกใจ เพราะทุกวันที่ยังมีลมหายใจ คือโอกาสในการสร้างเหตุแห่งความพ้นทุกข์ เมื่อทำเหตุให้ถูก ผลย่อมถูกต้องตามธรรม และนี่แหละคือบุญมหาศาลที่เกิดขึ้นได้ทุกวัน โดยไม่ต้องรอวันใดเลย เมื่อใจได้รับการฝึกด้วยการภาวนาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ปรากฏชัดคือความเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดแต่มั่นคง ใจจะไม่รีบตัดสิน ไม่รีบต่อต้าน และไม่รีบหลงตามอารมณ์เหมือนเดิม เพราะสติที่เกิดจากการภาวนาทำหน้าที่เป็นดั่งแสงสว่าง คอยเปิดเผยสภาพของใจตามความเป็นจริง ตรงนี้เองคือเหตุที่บุญจากการภาวนาถูกเรียกว่าเป็นบุญที่นำปัญญา ไม่ใช่เพียงความอิ่มใจชั่วครู่ การภาวนาทุกวันทำให้ใจเห็นความสัมพันธ์ของเหตุและผลภายในตนเอง เมื่อมีความฟุ้ง ใจย่อมกระสับกระส่าย เมื่อมีความรู้ตัว ใจย่อมสงบ การเห็นเช่นนี้ซ้ำๆทำให้เกิดความเข้าใจที่ไม่ต้องอาศัยใครอธิบาย นี่คือธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ปฏิบัติย่อมรู้ได้ด้วยตนเอง เมื่อใจเริ่มเข้าใจเหตุแห่งทุกข์ ใจก็จะไม่กล่าวโทษโลก ไม่โทษคน ไม่โทษสถานการณ์ เพราะเห็นชัดว่าทุกข์เกิดจากการยึดถือในใจตนเอง การภาวนาจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการเผชิญปัญหาด้วยความรู้เท่าทัน ใจที่มีสติย่อมไม่เพิ่มเชื้อให้กับความทุกข์ที่เกิดขึ้น บุญจากการภาวนายังทำให้ใจมีเมตตาอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะเมื่อเห็นตนเองทุกข์จากการหลง ใจก็จะเข้าใจผู้อื่นที่ยังหลงเช่นเดียวกัน ความแข็งกระด้างในใจจะค่อยๆอ่อนลง ความเอาแต่ใจจะค่อยๆเบาบาง นี่คือผลของการรู้จักใจ ไม่ใช่การบังคับใจ เมื่อทำเช่นนี้ทุกวัน ใจจะค่อยๆตั้งมั่นในทางที่ถูก ไม่หวั่นไหวต่อความไม่แน่นอนของชีวิต เพราะได้เห็นแล้วว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การเห็นความจริงนี้ไม่ทำให้ใจหดหู่ แต่กลับทำให้ใจเป็นอิสระมากขึ้น และอิสรภาพของใจนี่เอง คือบุญใหญ่ที่เกิดจากการภาวนาทุกวันอย่างไม่ต้องรอวันใดเลย เมื่อการภาวนาเกิดขึ้นทุกวัน ใจจะเริ่มมีความละเอียดในการรับรู้ ไม่ใช่เพราะเราพยายามเก่งขึ้น แต่เพราะสติทำงานมากขึ้น ใจจะเห็นความคิดตั้งแต่ยังไม่กลายเป็นอารมณ์แรง เมื่อเห็นเร็ว การดับย่อมเกิดง่าย นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติเป็นทางเอกเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะสติที่ต่อเนื่องจะตัดกระแสความหลงก่อนที่ทุกข์จะขยายตัว การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจรู้จักประมาณ รู้ว่าอะไรควรคิด อะไรควรวาง ใจจะไม่แบกเรื่องที่เกินกำลัง ไม่กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิด เมื่อใจไม่สะสมภาระ ความเบาสบายย่อมเกิดขึ้นเอง ตรงนี้คือบุญที่เกิดจากการไม่สร้างทุกข์เพิ่ม เป็นบุญที่ละเอียดแต่ส่งผลต่อชีวิตอย่างลึกซึ้ง เมื่อสติ สมาธิ และความเข้าใจเริ่มประสานกัน ใจจะเห็นความจริงของชีวิตชัดขึ้น เห็นว่าความสุขที่ยึดไว้แน่นก็แปลเปลี่ยนได้ ความทุกข์ที่กลัวก็ไม่คงอยู่ตลอดไป การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจไม่หลงดีใจเกินเหตุ และไม่จมทุกข์เกินจำเป็น นี่คือความสมดุลที่เกิดจากการภาวนา ไม่ใช่จากการบังคับอารมณ์ การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจกล้ารับความจริง กล้าดูความไม่สมบูรณ์ของตนเอง โดยไม่ตำหนิตนเอง เพราะเมื่อเห็นตามจริง ใจก็พร้อมปรับ เปลี่ยน และเรียนรู้ ตรงนี้คือปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักตนเองตามความเป็นจริง ไม่หลอกตนเอง และไม่หลงตนเอง เมื่อใจดำเนินไปเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ ความสงบจะไม่ใช่ของหายาก ความทุกข์จะไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว เพราะใจมีเครื่องมือ มีหลัก และมีทางเดินที่ชัดเจน และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จากการภาวนาทุกวัน โดยไม่ต้องรอวันพิเศษใดเลย เมื่อการภาวนาเกิดขึ้นทุกวัน ใจจะเริ่มมีความละเอียดในการรับรู้ ไม่ใช่เพราะเราพยายามเก่งขึ้น แต่เพราะสติทำงานมากขึ้น ใจจะเห็นความคิดตั้งแต่ยังไม่กลายเป็นอารมณ์แรง เมื่อเห็นเร็ว การดับย่อมเกิดง่าย นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติเป็นทางเอกเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะสติที่ต่อเนื่องจะตัดกระแสความหลงก่อนที่ทุกข์จะขยายตัว การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจรู้จักประมาณ รู้ว่าอะไรควรคิด อะไรควรวาง ใจจะไม่แบกเรื่องที่เกินกำลัง ไม่กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิด เมื่อใจไม่สะสมภาระ ความเบาสบายย่อมเกิดขึ้นเอง ตรงนี้คือบุญที่เกิดจากการไม่สร้างทุกข์เพิ่ม เป็นบุญที่ละเอียดแต่ส่งผลต่อชีวิตอย่างลึกซึ้ง เมื่อสติ สมาธิและความเข้าใจเริ่มประสานกัน ใจจะเห็นความจริงของชีวิตชัดขึ้น เห็นว่าความสุขที่ยึดไว้แน่นก็แปรเปลี่ยนได้ ความทุกข์ที่กลัวก็ไม่คงอยู่ตลอดไป การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจไม่หลงดีใจเกินเหตุ และไม่จมทุกข์เกินจำเป็น นี่คือความสมดุลที่เกิดจากการภาวนา ไม่ใช่จากการบังคับอารมณ์ การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจกล้ารับความจริง กล้าดูความไม่สมบูรณ์ของตนเอง โดยไม่ตำหนิตนเอง เพราะเมื่อเห็นตามจริง ใจก็พร้อมปรับ เปลี่ยนและเรียนรู้ ตรงนี้คือปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักตนเองตามความเป็นจริง ไม่หลอกตนเองและไม่หลงตนเอง เมื่อใจดำเนินไปเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ ความสงบจะไม่ใช่ของหายาก ความทุกข์จะไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว เพราะใจมีเครื่องมือ มีหลัก และมีทางเดินที่ชัดเจน และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จากการภาวนาทุกวัน โดยไม่ต้องรอวันพิเศษใดเลย เมื่อการภาวนาถูกสานต่ออย่างไม่ขาดช่วง ใจจะค่อยๆซึมซับธรรมโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่การจำคำสอน แต่เป็นการเห็นสภาวะจริงในชีวิตประจำวัน เห็นความเกิดขึ้นของอารมณ์ เห็นการตั้งอยู่ และเห็นการดับไป การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจไม่หลงเข้าไปเป็นเจ้าของอารมณ์นั้น ตรงนี้คือเหตุที่ทุกข์ค่อยๆคคลาย ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะใจไม่เข้าไปแบกปัญหาไว้ทั้งหมด การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจมีความอ่อนโยนต่อความเป็นจริง เมื่อสิ่งใดไม่เป็นดังหวัง ใจก็ไม่ต่อต้านอย่างรุนแรง เพราะได้เรียนรู้ว่าความไม่สมหวังเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดมีความเกิด สิ่งนั้นย่อมมีความดับ เมื่อใจเห็นความจริงข้อนี้ซ้ำๆ ความคาดหวังที่กดทับใจก็จะเบาลงเอง การเห็นตามจริงยังนำไปสู่ความซื่อสัตย์ต่อใจตนเอง ไม่หลอกตนเองว่าพ้นทุกข์แล้ว ทั้งที่ยังมีความยึดอยู่ การภาวนาทำให้ใจกล้ายอมรับความจริง แม้เป็นความจริงที่ไม่สวยงาม เพราะเมื่อยอมรับได้ การแก้ไขย่อมเกิดขึ้นได้ นี่คือเหตุปัจจัยของการเจริญในธรรม บุญจากการภาวนาไม่ได้แยกจากการดำเนินชีวิต ใจที่มีสติย่อมพูดด้วยความระมัดระวัง ทำด้วยความไม่ประมาท และคิดด้วยความรอบคอบ เมื่อกาย วาจา ใจสะอาดขึ้น ผลคือความสงบที่ค่อยๆแผ่ซ่านออกมา ตรงนี้คือบุญที่เชื่อมโยงทั้งภายในและภายนอกอย่างเป็นธรรม เมื่อทำเหตุเช่นนี้ทุกวัน แม้เพียงเล็กน้อยแต่ต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆมีกำลัง ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก เพราะได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ควรพึ่งคือความรู้ตัวในปัจจุบันขณะ และนี่คือคุณค่าของการภาวนาทุกวันที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้อย่างตรงไปตรงมาและลึกซึ้ง เมื่อใจเดินบนทางภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ใจจะเริ่มแยกออกได้ระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สิ่งใดเกินอำนาจ ใจก็ไม่ฝืน สิ่งใดเป็นหน้าที่ ใจก็ทำด้วยความรู้ตัว ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจไม่สับสน ไม่ร้อนรน และไม่หลงแบกโลกไว้ทั้งใบ นี่คือผลของปัญญาที่ค่อยๆ งอกงามจากการภาวนา ไม่ใช่จากการคิดคาดเดา การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจเห็นคุณค่าของความเพียรที่ถูกต้อง ไม่เพียรแบบกดข่ม ไม่เพียรแบบเอาชนะตนเอง แต่เพียรด้วยความสม่ำเสมอและอ่อนโยน พระพุทธเจ้าตรัสถึงทางสายกลาง เพราะทางนี้ไม่ทำให้ใจตึงเกิน และไม่หย่อนเกิน เมื่อใจเดินถูกทาง ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ก้าวเร่ง เมื่อสติทำงานต่อเนื่อง ใจจะเริ่มหยุดสร้างเรื่องซ้ำจากอดีต ความผิดพลาดที่เคยเกิดจะถูกมองเป็นบทเรียนไม่ใช่บาดแผล ใจไม่โทษตนเองซ้ำๆ และไม่จมอยู่กับความเสียใจที่แก้ไขไม่ได้ ตรงนี้คือความหลุดพ้นในระดับหนึ่ง ที่เกิดจากการรู้จักวางอดีตไว้ในที่ของมัน การภาวนาทุกวันยังช่วยให้ใจไม่หลงไปฝากความหวังทั้งหมดไว้กับอนาคต เพราะได้เห็นชัดว่าอนาคตยังมาไม่ถึง แต่ใจสามารถทุกข์ได้ตั้งแต่ตอนนี้หากขาดสติ เมื่อรู้เช่นนี้ ใจจึงกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างมีคุณค่า การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การหนีความจริง แต่คือการรับผิดชอบต่อใจในขณะนี้ เมื่อเหตุคือสติ ความเข้าใจ และความเพียรถูกทำให้ครบถ้วน ผลคือใจที่เบา สงบ และไม่หวั่นไหวง่าย บุญจากการภาวนาจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือการเปลี่ยนคุณภาพของใจในทุกวัน และนี่คือเหตุผลที่การภาวนาทุกวันให้ผลลึกซึ้งและมั่นคง โดยไม่จำเป็นต้องรอวันพิเศษใดเลย เมื่อใจได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยการภาวนาอย่างต่อเนื่อง ใจจะเริ่มมีความมั่นคง โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก ความมั่นคงนี้ไม่ใช่ความดื้อ ไม่ใช่ความแข็ง แต่คือความตั้งอยู่บนความเข้าใจ ใจรู้ว่าอะไรควรยึดชั่วคราว และอะไรควรวางอย่างถาวร ความรู้เช่นนี้ทำให้ใจไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของคน ของงาน และของสถานการณ์ เพราะเห็นแล้วว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้เป็นไปตามใจใคร การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจรู้จักหยุดก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะทำ และก่อนที่จะตัดสิน การหยุดนี้ไม่ใช่ความลังเล แต่คือช่องว่างของสติที่เปิดโอกาสให้ปัญญาเข้ามาทำงาน เมื่อมีช่องว่าง ความผิดพลาดย่อมน้อยลง ความขัดแย้งย่อมลดลง นี่คือผลที่เกิดจากใจที่ได้รับการฝึก ไม่ใช่จากความพยายามควบคุมผู้อื่น เมื่อใจมีสติรองรับชีวิต ความทุกข์ที่เข้ามาจะไม่กลายเป็นศัตรู ใจจะมองทุกข์เป็นครูที่ชี้ให้เห็นความยึดที่ยังหลงเหลืออยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการรู้ทุกข์ตามความเป็นจริง คือจุดเริ่มต้นของความพ้นทุกข์ การภาวนาทุกวันจึงไม่ทำให้ชีวิตหนีปัญหา แต่ทำให้เข้าใจปัญหาอย่างตรงไปตรงมา การเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจไม่รีบผลักไสสิ่งที่ไม่ถูกใจ และไม่รีบไขว่คว้าสิ่งที่ถูกใจจนเกินพอดี ใจจะค่อยๆตั้งอยู่ในความพอดี ความพอดีนี้เองคือฐานของความสงบที่ยั่งยืน ไม่ต้องตื่นเต้นกับความสุขมาก และไม่จมอยู่กับความทุกข์นาน เมื่อเหตุแห่งสติ ปัญญา และความเพียรถูกสั่งสมทุกวัน ใจจะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางจากการแสวงหาภายนอก มาสู่ความรู้แจ้งภายใน และการเปลี่ยนทิศทางนี้เอง คือบุญที่ลึกที่สุด เป็นบุญที่ไม่สูญหาย ไม่แปรผัน และติดตามใจไปทุกขณะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จากการภาวนาทุกวัน โดยไม่ต้องรอวันใดเลย เมื่อใจได้รับการฝึกภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ใจจะค่อยๆเห็นความจริงที่ละเอียดขึ้น ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะมุมมองของใจเปลี่ยน ใจจะเห็นว่าความวุ่นวายภายนอกไม่อาจทำร้ายใจได้ หากใจไม่วิ่งออกไปรับ การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจเริ่มคืนอำนาจกลับมาอยู่กับตนเอง นี่คือเหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติย่อมเป็นผู้ไม่ประมาท การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจรู้จักการอยู่ร่วมกับความไม่แน่นอน ไม่ดิ้นรนให้ทุกอย่างเป็นไปดั่งใจ และไม่ต่อต้านเมื่อสิ่งใดไม่เป็นดั่งหวัง ใจจะเริ่มยอมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างสงบ เพราะได้เห็นแล้วว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ไม่ใช่ความผิดพลาดของชีวิต เมื่อยอมรับได้ ใจก็ไม่ต้องเสียพลังไปกับการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น เมื่อสติทำงานสม่ำเสมอ ใจจะเห็นการเกิดดับของความคิดอย่างชัดเจน ความคิดที่เคยดูน่าเชื่อถือ กลับถูกมองเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดแล้วก็ดับ การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจไม่ตกเป็นทาสของความคิด ใจไม่ต้องเชื่อทุกเรื่องที่คิด และไม่ต้องทำตามทุกอารมณ์ที่เกิด นี่คืออิสรภาพที่เกิดจากการรู้เท่าทันใจตนเอง การภาวนาทุกวันยังทำให้ใจมีความเมตตาที่ไม่ปรุงแต่ง เพราะเมื่อเห็นความทุกข์ของตนเองจากการหลง ใจก็เข้าใจความทุกข์ของผู้อื่นโดยไม่ต้องตัดสิน ความเมตตาจึงไม่ใช่การฝืนใจดี แต่เป็นผลจากความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ตรงนี้คือธรรมที่เชื่อมโยงปัญญากับกรุณาเข้าด้วยกัน เมื่อใจเดินบนทางนี้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตจะไม่ถูกพัดพาไปตามกระแสอารมณ์เหมือนเดิม ใจจะมีหลัก มีที่ยืน และมีทิศทางที่ชัดเจน ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่เกิดจากการลงมือภาวนาทุกวัน และนี่คือเหตุผลที่การภาวนาให้ผลมั่นคง ลึกซึ้ง และเป็นบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นได้ในทุกขณะของชีวิต เมื่อการภาวนาถูกทำอย่างต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆสุกงอมในธรรม โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ ใจจะเรียนรู้การอยู่กับความจริงของชีวิต ด้วยความสงบและมั่นคง สุขก็รู้ว่าสุข ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ แต่ใจไม่หลงไปยึดว่าเป็นตัวเราของเรา การรู้เช่นนี้ทำให้ใจไม่หวั่นไหว ไม่แตกสลายเมื่อเผชิญเหตุการณ์ที่หนักหนา เพราะใจมีฐาน มีที่พัก คือสติที่ฝึกมาดีแล้ว การภาวนาทุกวันจึงไม่ใช่เพียงการสะสมบุญในเชิงปริมาณ แต่คือการยกระดับคุณภาพของใจ จากใจที่ฟุ้งซ่าน เป็นใจที่รู้ตัว จากใจที่หลงยึด เป็นใจที่รู้จักวาง จากใจที่หวั่นไหว เป็นใจที่ตั้งมั่น ทั้งหมดนี้เป็นไปตามเหตุและผลที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อย่างไม่ผิดเพี้ยน การภาวนาทุกวันคือการสร้างบุญที่ต่อเนื่องไม่ขาดสาย เป็นบุญที่ทำให้ชีวิตเบาลง ใจสงบลง และปัญญาชัดขึ้น ไม่ต้องรอวันพระ ไม่ต้องรอเวลาใด ขอเพียงไม่ทอดทิ้งการรู้ตัวในแต่ละวัน นั่นคือการเดินอยู่บนทางธรรมแล้ว ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย และอานิสงส์แห่งการภาวนานี้ จงเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย มีสติสมบูรณ์ ใจสงบ มีกำลังปัญญา เห็นทางที่ถูกต้องในชีวิต ขอให้ความทุกข์เบาบางลง ความสว่างในใจเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน และขอให้ก้าวเดินบนหนทางแห่งความพ้นทุกข์ ด้วยความมั่นคง สงบ และปลอดภัยเทอญ